สำหรับใครนะครับที่มีงบประมาณหมื่นต้นๆ แล้วอยากได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องนึงที่ครบจบในตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี วันนี้นะครับผมจะพาไปดู 3 ร้านดังใน FortuneTown ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะจัดเซ็ตคอมในงบประมาณหมื่นต้นๆยังไงบ้าง แล้วก็จะแนะนำให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยต่างกันยังไง คุ้มค่าแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแรกแล้วนะครับกับ BaNANA EQUIP ไปดูเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่คอมพิวเตอร์เซตแรกแล้วนะครับกับพี่ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้
สวัสดีครับ ชื่อพันธ์นะครับ จากร้าน BaNANA EQUIP ครับ
อยากให้พี่แนะนำหน่อยนะครับว่าคอมพิวเตอร์เซตนี้เนี่ยงบหมื่นต้นๆจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เซตนี้นะครับ ราคา 13,790 บาทครับ
จุดเด่นเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้นะครับได้ CPU นะครับ Ryzen 5500 ได้ RAM 16 GB bus 3,200 นะครับ แล้วก็ SSD SN 5000 นะครับ speed อยู่ที่ 5,500 กิกนะครับ การ์ดจอจะเป็น ASUS Duo RTX 3050 นะครับ VRAM 6 GB Mainboard MSI A520M A Pro นะครับ Power นะครับจะเป็น Aerocool 600 วัตต์ เคสจะเป็น Excel ตัว Motif จะมีไฟ RGB อยู่ข้างหน้านะครับ
สำหรับพี่พัฒน์แล้วพี่พัฒน์คิดว่าเหมาะกับใครครับ
เหมาะกับนักเรียนผู้เริ่มต้นนะครับ
ผมมาดูที่ร้านแล้วผมอยากเปลี่ยนสักชิ้น 2 ชิ้น หรือว่าอยากเปลี่ยนเคสเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ อัปเกรดได้ครับ
การรับประกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่พัฒน์
ตามชิ้นส่วนนะครับ ส่วน CPU นะครับ ประกัน 3 ปี RAM นะครับ ตัวนี้จะ lifetime นะครับ แล้วก็ SSD ประกัน 5 ปี การ์ดจอนะครับ ตัวนี้ประกัน 3 ปี เมมบอร์ดก็ประกัน 3 ปี Power ประกัน 1 ปี แล้วก็เคสรับประกัน 1 ปีครับ
อยากให้พี่พัฒน์ฝากร้านนิดนึงครับ
ที่ศูนย์การค้านะครับ IT Mall Fortune นะครับ ชั้น 3 ร้าน BaNANA EQUIP ครับ
คอมพิวเตอร์เซตแรกจบไปแล้ว รีบไปดูเซตที่ 2 กันดีกว่านะครับ ว่าจะเร็วและจะแรงแค่ไหนไปดูเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านที่ 2 แล้วนะครับ กับพี่ที่จะให้คำแนะนำเราในวันนี้
สวัสดีครับ ต้นนะครับ ผมเป็นเซลล์ร้าน Advice สาขา Fortune นะครับ
ผมอยากให้พี่แนะนำจุดเด่นหน่อยได้ไหมครับ
ในงบประมาณที่หมื่นต้นๆนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานพวกออฟฟิศทั่วไป จะเป็นตัว CPU Ryzen 5 5600G นะครับ ตัวนี้จะมีการ์ดจอ on board ให้ในตัวนะครับผม บอร์ดจะเป็น B550 ของ ASUS Prime นะครับ ถัดมาก็จะเป็น RAM 32 GB bus DDR4 3002 นะครับ SSD จะเป็น1 TB นะครับ NVMe ของ Western Black ครับ SN770
แล้วถ้าสมมุติซื้อไปแล้วอยากจะอัปเกรดเพิ่มทีหลังนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผมเราสามารถใส่การ์ดจอเพิ่มเข้ามาในช่องสล็อตด้านล่างได้เลย
พี่คิดว่าเหมาะกับใครครับ
นักเรียนคนทำงานด้วยครับ ตอนนี้ราคาตั้งหน้าร้านอยู่ที่ 12,990 บาทครับ
การรับประกันดูแลหลังการขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
รับประกันเราจะรับประกันแยกชิ้นนะครับ ตัว CPU อะครับจะรับประกันให้ 5 ปี เมนบอร์ดรับประกันให้ 3 ปี แรมรับประกัน lifetime SSD รับประกัน 5 ปีครับ ในรุ่นนี้ของ Western Black
แล้วก็จบแล้วนะครับกับคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าถ้าใครอยากมาดูคอมตัวนี้จริงๆเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ไหนครับ
ฝากร้านหน่อยนะครับผมร้านอยู่ศูนย์การค้า Fortune Town ชั้น 3 นะครับ ร้าน Advice Fortune นะครับ โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0877837553 ครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 3 กันต่อเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้านสุดท้ายแล้วนะครับกับร้าน JET HIVE และพี่ผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านที่จะมาให้คำแนะนำเราในวันนี้
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ เป็นพนักงานร้าน JET HIVE นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์เซ็ตใช้งานทั่วๆไปนะครับ ด้วยงบ 13,500 บาทครับผมสำหรับเซตนี้นะครับ ลูกค้าก็จะได้ CPU เป็นของ Intel นะครับ Core i5 14400 Mainboard จะได้เป็นของ MSI นะครับ B760M P ส่วน RAM นะครับก็จะได้ของ Kingston 16 GB DDR5 bus 5600 SSD นะครับ Solid State นะครับจะได้เป็นของ WD 500 GB ส่วน Power Supply นะครับก็จะได้เป็นของยี่ห้อ Montech 550 วัตต์นะครับเป็นวัตต์เต็มนะครับเคสก็จะเป็นของยี่ห้อ Sama ตัวนี้จะมีไฟ RGB สวยๆให้ด้วยนะครับก็เหมาะกับลูกค้ากลุ่มสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารออฟฟิศต่างๆนะครับเล่นเกมก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเซตนี้
แล้วถ้าซื้อเซตนี้ไปแล้วเนี่ยอยากจะอัปเกรดเพิ่มในอนาคตทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ ลูกค้าสามารถอัปเกรด CPU ในอนาคตได้ หรืออัปเกรดเพิ่มการ์ดจอเข้าไปเพื่อสำหรับเล่นเกมแรงๆได้เลยครับ สินค้านะครับจะรับประกันเป็นรายชิ้นนะครับ เราจะประกันหน้าร้านให้ลูกค้าก่อน 7 วันแรกนะครับ ถ้าเสียภายใน 7 วันแรก เราจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าทันที สินค้ารับประกันตามชิ้นหลักๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะครับ CPU 3 ปี Mainboard 3 ปี Power Supply 3 ปี ส่วน SSD Solid State ก็จะรับประกันให้ 5 ปีนะครับ RAM ก็จะประกันให้ Lifetime Warranty เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปหรือว่าออฟฟิศนะครับอยากมาดูที่ร้านเองเนี่ยต้องมาที่ไหน
ร้าน JET HIVE นะครับอยู่ที่ตึก IT Mall Fortune ชั้น 3 ครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามสำหรับสเปคคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับคอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้นะครับ
ครบมาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มาก ๆ นะครับที่มาให้ความรู้เราในวันนี้
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคอมทั้ง 3 เซตในงบหมื่นต้นๆ ใครที่อยากมาดูเองเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ศูนย์การค้า Fortune Town ชั้น 3 เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ